ขอโทษนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้หลายท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้าง แต่วันนี้ฉันจะพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปมองอีกมุมหนึ่งของแผ่นดินสยาม มุมที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคล เหงื่อแรงงาน และเสียงตะโกนขายของในตรอกซอยเล็กๆ แต่ก่อนเมื่อกว่า100 กว่าปีมาแล้วนะคะ สยามบ้านเมืองเรานั้นกำลังเปิดรับผู้คนจากสารพัดสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นแขกจากอินเดีย ฝรั่งจากยุโรป แต่ที่มากันเยอะที่สุดก็เห็นจะเป็นคนจีนโพ้นทะเลนี่แหละค่ะ ตอนนั้นเรือสำเภาเทียบท่ามาที่ปากน้ำเจ้าพระยา ชายหนุ่มรูปร่างผอมเกร็ง หัวเกรียนบ้าง ถักเปียเป็นหางยาวบ้าง ใส่เสื้อผ้าฝ้ายเก่าๆสีทึมๆ เดินลงเรือมาเป็นขบวน เข้ามากันด้วยใจที่หวังจะหาความหวังใหม่ๆ เพราะที่บ้านเกิดแผ่นดินจีนมีแต่ความยากจนและความแห้งแล้ง แต่พอมาถึงสยาม ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่มีเงิน ไม่มีที่นา ไม่มีบ้าน สิ่งเดียวที่พกมาด้วยก็คือ แรงกายและความขยัน หลายคนมีเพียงถุงผ้าใบเล็กๆ พกเสบียงติดตัวมาไม่กี่ชิ้น หอบเอาความฝันใส่บ่าเดินตามกันเข้าเมือง เสียงพูดสำเนียงจีนแต้จิ๋วปนฮกเกี้ยน ดังก้องไปทั่วท่าเรือ เป็นภาพที่ชาวสยามในสมัยนั้นจดจำกันได้ดี นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาและบ้านเมืองเรา ที่แรกคนจีนส่วนมากนะคะ ก็ต้องไปเป็นกุลี แบกหาม แบกข้าวสารขึ้นเรือ ขนไม้ ขนถ่าน ขนถัง อาจม บางคนก็ไปเป็นคนลากรถ ใช้แรงสองแขนสองขา ลากเกวียน ลากเกี้ยว ให้คนไทยผู้มีเงินนั่ง ท่านผู้ฟังลองนึกภาพสิคะ แดดเปรี้ยงๆกลางกรุงเทพ คนจีนตัวดำผอม ต้องลากรถให้คุณนายในชุดสไบนั่งยิ้มพริ้มอยู่ข้างหลัง นั่นแหละค่ะ คือภาพชีวิตจริงของพวกเขาในวันวาน แต่จะว่าไป คนจีนก็มีหัวทางการค้าอยู่เต็มเปี่ยม เขาไม่มัวแต่เป็นลูกจ้างอยู่ตลอดไปหรอกค่ะ พอเก็บเงินได้สักก้อน ก็หันมาหาบเร่ขายของ บางคนขายก๋วยเตี๋ยว เดินหาบหม้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไปตามตรอก บางคนขายขนมหวาน ขนมถ้วยข้าวเหนียวหน้าต่างๆ บางคนขายเสื่อ ขายหมอกสาร ขายผ้า เสียงตะโกน เฮียอัวขายหนม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ กลายเป็นเสียงประจำถนนหนทางในกรุงเทพ และบางคนก็ไม่ได้หยุดแค่หาบของขาย แต่ยังรับซ่อมแซมของเล็กๆ น้อยๆ เป็นช่างรองเท้า ช่างมีดอยู่ตามหัวมุมถนน บางรายแม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ถือเป็นหนทางสร้างรายได้ที่มั่นคงกว่าการเป็นลูกจ้าง นี่เองที่ทำให้คนจีนเริ่มมองเห็นโอกาสเล็กๆ ซึ่งต่อมาก็ขยายกลายเป็นรากฐานของธุรกิจใหญ่โต ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คนจีนเขาขยันและประหยัดอย่างเหลือหลายค่ะ เขากินอยู่ง่าย กินข้าวกับเกลือกับผักกาดดอง ประหยัดสุดๆ แต่เงินที่ขายของได้ เขาไม่ใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนใครๆนะคะ เขาเก็บ เก็บ แล้วก็เก็บ พอเก็บเงินได้มากเข้า จากหาบเร่ก็กลายเป็นรถเข็น จากรถเข็นก็เป็นร้านตึกแถวเล็กๆ และเมื่อร้านเล็กๆ นั้นประสบความสำเร็จ ก็กลายเป็นห้างใหญ่ ไม่เพียงแต่การค้าเล็กๆ ชาวจีนบางพวกยังจับทางใหญ่ได้ ทำโรงสีข้าว ทำโรงน้ำตาล รับสัมปทานไม้ซุงในป่า แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีที่สยามต้องจับตา ตระกูลใหญ่ๆหลายตระกูลในบ้านเรา ต้นตระกูลก็มาจากแรงงานจีนทั้งนั้นแหละค่ะ และกว่าจะมาถึงจุดนั้นได้ ท่านผู้ฟังคะ เขาต้องเจอทั้งความเหน็ดเหนื่อย ความหิวโหย และการถูกกดขี่สารพัด แต่ด้วยหัวใจที่สู้ไม่ถอยทำให้จากคนธรรมดา กลับกลายเป็นผู้มีอันจะกิน และส่งต่อความมั่นคงให้ลูกหลาน นี่คือเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยดอกไม้ แต่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและความเพียรแท้จริง ท่านผู้ฟังคะ บางท่านอาจสงสัยว่า ทำไมคนจีนตั้งตัวได้เร็ว เหตุผลมันก็มีหลายข้อค่ะ 1. เขาไม่หวงแรงงาน งานหนักงานเหนื่อย เขารับหมด 2. เขารู้จักเกื้อกูลกัน พี่น้อง เพื่อนฝูง ญาติมิตร พอมีใครตั้งตัวได้ ก็จะดึงคนรุ่นหลังเข้ามาทำด้วยกัน 3. เขาคิดการค้า ไม่ติดยึดกับไร่นาเหมือนชาวบ้านไทยในยุคนั้นที่ยังทำเกษตรเป็นหลัก 4. เขารู้จักปรับตัว ลูกหลานพูดไทยได้ แต่งงานกับคนไทย นับถือศาสนาพุทธ เข้าสังคมไทยได้อย่างแนบเนียน นี่แหละคะ คือเหตุผลที่ทำให้คนจีนกลายเป็นส่วนสำคัญของสังคมไทย ตั้งแต่ตลาดสดยันวังเจ้านาย และอย่าลืมคะว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากหยาดเหงื่อและความเพียรอย่างแท้จริง เขาเริ่มจากศูนย์ แต่ค่อยๆไต่บันไดขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นี่คือบทเรียนที่ฝากไว้กับลูกหลานสยามว่า ไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย หากไม่ลงมือทำและอดทนจริงๆ
ฟังมาถึงตรงนี้ ท่านผู้ฟังคงเห็นแล้วนะคะว่า ชาวจีนโพ้นทะเลที่เข้ามาในสยาม ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย แต่เขามีแรงกายและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จากภาพชายหนุ่มผอมเกรงหาบเร่ เดินขายขนม กลายเป็นภาพเจ้าสัว เจ้าของห้างใหญ่ โรงสี นี่คือการเดินทางอันยาวไกลที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ ข้อคิดที่อยากฝากไว้ก็คือ ความขยัน อดทน และรู้จักเก็บออม สิ่งเหล่านี้ไม่เคยทำร้ายใครเลยค่ะ ตรงกันข้าม มันพาให้ชีวิตคนเราเดินไปข้างหน้า แม้เริ่มต้นจากศูนย์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นใคร จะยากดีมีจนเพียงใด หากเรามีความเพียร วันหนึ่ง ความสำเร็จก็จะมาหาเราเอง และนี่แหละค่ะ คือร่องรอยประวัติศาสตร์เล็กๆ ที่ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานได้คิด ได้เรียน ว่าความเพียรกับการไม่ยอมแพ้ คือมรดกที่แท้จริง